ขอบคุณครับ ตัวอย่างที่ดีก็มีให้เห็นกัน แม่อยากจะร้องต่ออีกสักเจ็ดแปดเพลง ได้นะครับผมวันนี้อะไรนะฮะ เหรียญสิบ บอกตรงนะครับผม ไม่ใช่คนดูถูกเงินผมเอาหมดนะครับผม สิบบาททั้งหมดนี่ก็น่าจะเป็นพัน ให้จริงเหรอสแตมเซเว่นให้ผมเอา เดี๋ยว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  นี่ผมเอาทอนทำไมแซวเล่นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวแซวคืนนะว่า ฮะ ได้เหรอวันนี้สวยเนี่ย แต่งหน้าตั้งกี่โมง ฮะ รู้เลยรู้เนี่ย แต่งพร้อมกันเนี่ยแต่ว่าเวลาผมเขียนคิ้วผมไม่ได้ใช้แก้วเขียนแบบนี้นะ ลักษณะนี้ใช้แก้วครอบแล้ว ฮะ ฟ้องใคร ฟ้องพี่กันโอ้เขียนแบบเดียวกับพี่กันเลยเนี่ย นี่งอนงอนงอนฟ้องจริงเปล่าชื่ออะไรครับ
ชื่อมะนาวค่ะ
ชื่อมะนาวเปรี้ยวไหม อ๋อหมายถึง พูดว่าผมจะพูดว่า
กินตัวอ่ะ
เนี่ยทุกคนครับผมไม่ได้พูดอะไรเลย และและหลายคนก็ชอบว่าเอ้ยตั้มทำไมชอบว่าคุณดูแรงๆไม่เคยเลยพี่ว่าตัวเองเลยเมื่อกี้นี่ผมยืนนิ่งๆเลย ยืนนิ่งๆเลยแต่สวยแต่สวย สวยในแบบของที่พี่เป็นแบบนี้ จับมือทีอุ้ย นี่เล็บเหรอเนี่ย โอ้โห ฟรุ้งฟริ้ง
เธอน้อยกว่าฉันมากอะมาหยียสมา
ไม่ อ่ะ หลายคนก็งงว่ามาหยีรัศมาคือใคร คือตัวละครตัวหนึ่งในสี่โพธิ์ดำใครเคยดูสี่โพธิ์ดำบ้างฮะ สี่โพธิ์ดำสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันนะครับผมทุกคืนวันพุธก็จะมีเอ่อเอ่อมีละครจากสี่โพธิ์ดำก็จะมีมาหยีรัศมา ชื่อจริงๆเขาชื่อมาหยารัศมีเนาะแต่พอผมแต่งปุ๊บเป็นเป็นมาหยีรัศมาไปเลย ครับผมเหมือนกินงูเหลือมเข้าไปตอนแต่งตัวนะใครที่ยังไม่ดูไปดูได้ใน YouTube ครับผมอ่ะมีเด็กร้องด้วย โอเค วันนี้นะครับผมมาหนึ่งโพธิ์ดำหลายคนเป็นแฟนสี่โพธิ์ดำในนี้ใครเป็นแฟนสี่โพธิ์ดำขอเสียงเลยฮะ โอ้ ประมาณสี่สิบเจ็ดล้านคน ภูมิใจมากๆครับผมอ่ะเพลงต่อไปเป็นเพลงสนุกสนุกเช่นเคยตอนนี้เราหายเหนื่อยกันแล้วใครที่อยากสนุกกับผมยาวๆเสียงหน่อยครับผม ถ้าไม่อยากจะจบถ้าอยากสนุกยาวๆไปมันกันต่อฮะ One two three four ตาต่อตาเธอเจอเจอคราวนี้ตาตัวต่อตัว หัวใจฉันมันวิวผิดปลิวไม่รู้ไปไหนต่อไหนพร้อมกันว่า ในค่ำคืนที่ฟ้าจะกลางแสงดาวนั้นเป็นใจ ก็เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลยพร้อมกันว่า เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหวเหอะ ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ฟ้าสวยสวยอย่างนี้จะมีอีกไหมตัวฉันไม่รู้ เท่าที่รู้ตอนนี้อยากอยู่ตรงนี้ไม่ขอไปไหนอ่ะ ในค่ำคืนที่ แสงดาวนั้นเป็นใจ ก็เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลยใครไม่อยากเลิกพร้อมกัน เยี่ยมมาก ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ในค่ำคืนที่ฟ้าสกางแสงดาวนั้นเป็นใจดึงดาวหน่อยแล้วที่เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลยเพราะกันว่า เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน เช้าไม่กลัวไม่กลัว เช้าแค่ไหนก็ไหวฮะ ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน โอ้โห